สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การสัมมนาทางการศึกษาในหัวข้อ การกลั่นแกล้งรังแกเด็กในสถานศึกษา โดยการสัมมนาในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นโดยนักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการศึกษาสำหรับบุคคลที่มีความต้องการพิเศษ วิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ โดยการสัมมนาในครั้งนี้นะคะ จะใช้เวลาโดยประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ ดิฉันสิทธยานักปราชญ์รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ สำหรับการสัมมนาในวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 3 ท่านค่ะ มาร่วมอภิปรายในการสัมมนา ขอแนะนำผู้ร่วมอภิปรายนะคะ โดยเริ่มจากทางซ้ายมือของดิฉันเลยนะคะ ท่านแรกค่ะ อาจารย์สุภวุฒิพุทธขวัญ หัวหน้าศูนย์บริการสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาพิการวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลค่ะ ท่านที่ 2 ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิมลทิพย์ มุสิกพันธ์ อาจารย์สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ท่านที่ 3 นะคะ อาจารย์พันทิพย์ ศิรภพธาดา ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีสื่อออนไลน์ วิทยากรด้านการตลาดดิจิทัล และเทคโนโลยีเพื่อชุมชน สวัสดีทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะ ดิฉันขอกล่าวถึงที่มาของการจัดสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ เนื่องด้วยในปัจจุบันเนี่ยปัญหาของการกลั่นแกล้งรังแกเด็กในสถานศึกษาเนี่ยมีการพูดถึงกันอย่างบ่อยครั้งแล้วก็กว้างขวางนะคะ โดยในปัจจุบันค่ะ เราจะได้ยินคำว่าบูลลี่อยู่บ่อยครั้ง ทั้งในประเด็นที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน รวมไปถึงโลกโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าปัญหาของการกลั่นแกล้งกันเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในประเทศไทยเท่านั้น แต่ว่าเกิดขึ้นทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามค่ะ ทางผู้จัดสัมมนาในครั้งนี้นะคะ ได้ทำการศึกษาข้อมูลในต่างประเทศ เพื่อศึกษาข้อมูลในบริบทต่างประเทศนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ประเทศไทยค่ะ โดยเรามีข้อมูลนะคะจาก IPSOS หากกล่าวชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ สัมภาษณ์ผู้ปกครองจำนวน 20,793 คนค่ะ ใน 28 ประเทศนะคะ เกี่ยวกับการกลั่นแกล้งกันทางอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยพบว่าในปี 2018 เนี่ย ผู้ปกครองเกือบ 20% ทั่วโลกเนี่ย บอกว่าบุตรหลานของตนเนี่ย เคยถูกกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ตอย่างน้อย 1 ครั้ง อย่างเช่นในประเทศอินเดียค่ะ ผู้ปกครอง 37% เนี่ย กล่าวไว้เลยว่าบุตรหลานของตนเนี่ย โดนรังแกทางสื่อออนไลน์ หรือว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ กล่าวว่า 25% เนี่ย บุตรหลานของตนก็ประสบปัญหานี้เช่นเดียวกันนะคะ จากข้อมูลที่เราได้หามานี้ค่ะ ก็เลยขออนุญาตกลับมาดูที่บริบทของประเทศไทยบ้างดีกว่าค่ะ ขอสอบถามไปที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิมลทิพย์ค่ะ ซึ่งอาจารย์ได้มีการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการกลั่นแกล้งกันภายในโรงเรียนค่ะ ก่อนอื่นค่ะอาจารย์เรามาคำถามนี้กันก่อนว่า อยากให้อาจารย์ช่วยนิยามคำว่าบูลลี่หรือการกลั่นแกล้งกันหน่อยว่ามันมีขอบเขตเกินกว่าคำว่าแกล้งกันเพื่อความสนุกสนานยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้ว การแกล้งกันหรือการเล่นกันของเด็กเนี่ยมันก็มันไม่ได้ทุกการกลั่นแกล้งเป็นบูลลี่ไปหมดนะคะ
ค่ะ
มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่จริงๆแล้วการเล่นกันหรือการแกล้งกันเพื่อความสนุกของเด็กเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการซึ่งเราทุกคนเนี่ยเมื่อตอนเป็นเด็กๆเราก็คงแกล้งเพื่อนมาหรือว่าถูกเพื่อนแกล้งนะคะความต่างของการแกล้งกันแบบเด็กๆกับบูลลี่อยู่ตรงที่ว่าตอนที่เราแกล้งกันแบบเด็กๆเนี่ยมันจะ formless คือไร้รูปแบบสมมุติวันนี้เห็นเพื่อนเดินมาแล้วแบบเฮ้ยสนุกรู้สึกความรู้สึกสนุกพุ่งขึ้นมาก็จะคิดมุกในการแกล้งณเวลานั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยนไปตามหน้างานตามเหตุการณ์ตามสถานการณ์อันนี้พอแกล้งเสร็จเพื่อนรู้สึก hurt รู้สึกไม่โอเคแล้วรู้สึกเพื่อนร้องไห้เพื่อนไม่โอเคการกลั่นแกล้งแบบนี้จะคนแกล้งจะหยุดเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันเลยเถิดไปแล้วอันนี้ค่ะคือเรื่องของการกลั่นแกล้งที่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนนะคะแต่บูลลี่เนี่ย
ค่ะ
ที่ต่างจากการกลั่นแกล้งปกติคือเขามีเจตนาชัดเจน ต้องการให้ผู้ถูกกระทำ hurt อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นบูลลี่จึงเกิดซ้ำไม่ได้เกิดครั้งเดียว
ค่ะ
และเป็นรูปแบบที่ชัดเจนมีการวางแผนชัดว่าครั้งหน้าจะทำเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรมีเจตนาจดจ่อโดยมีวัตถุประสงค์ชัดคือต้องการให้เหยื่อเจ็บปวดอันนั้นถึงจะเป็นบูลลี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคำนิยามแล้วกันเนาะให้เราได้รู้ถึงข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันว่าคำว่าบูลลี่กับการแกล้งกันเนี่ยจริงๆมีเส้นบางๆกั้นอยู่ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะเข้าใจผิดกันได้ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเราทุกคนใช้คำว่าบูลลี่กันแบบ เยอะมากแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การกระทำหรืออะไรบางอย่างมันอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะเนาะค่ะอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยค่ะโดยมี เราอยากจะทราบว่าแล้วสาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการกลั่นแกล้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยสาเหตุหรือมันมีสาเหตุหรือว่าปัจจัยอะไรบ้างคะที่ส่งผลต่อการกลั่นแกล้งค่ะ
เด็ก <laughs> เด็กธรรมดายังไม่รอดเลยนะคะคืออย่าว่าแต่เด็กพิเศษเลยเนาะนั้น
ค่ะ
เรากำลังเข้าสู่ยุคที่ถ้าส่วนตัวนะคะนิยามว่าเรากำลังอยู่ในยุคของสังคมที่ค่อนข้างรุนแรง นะคะ ส่วนตัวเนี่ยทำเรื่องเด็กและครอบครัวมาตลอดก็รู้สึกได้ว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยค่ะในครอบครัวเนี่ยมันมีกระบวนการขัดเกลาบางอย่าง ที่ทำให้มนุษย์ปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างมีการไม่ล้ำเส้นมีจังหวะจะโคนมีเรื่องของการควบคุมตนเอง ครอบครัวเป็นแบบอย่างที่จะสอนว่าเรื่องนี้ทำได้เรื่องนี้ทำไม่ได้ในบรรดาครอบครัวที่มีคนอยู่กันเยอะๆเนี่ยการถ่ายทอดการเรียนรู้ระหว่างกันในสังคมในครอบครัวเองเนี่ยถูกขัดเกลาคนมาระดับหนึ่งแล้วมีพี่น้องหลายคนตีกันแย่งของกันเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยเรื่องนี้ทำได้เรื่องนี้ทำไม่ได้ แต่วันนี้ความที่ครอบครัวมันต่างคนต่างอยู่ ครอบครัวส่วนใหญ่เป็นครอบครัวเดี่ยวนะคะ การขัดเกลาที่เคยมีโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันน้อยลง ทุกวันนี้ลูกคนเดียวเป็นส่วนใหญ่เนาะพี่น้องน้อยน้อยมาก การจะเล่นการจะแย่งของการจะถูกกระบวนการเหล่านี้ทำมาตั้งแต่ที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้น1 2 3ห้องเต้น้อยทั้งหลายก็เข้ามาในโรงเรียนเนาะทีนี้ก็มาจัดการกันในโรงเรียนนี่แหละ ทุกสิ่งอย่างมันเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนหนึ่งที่มองในฐานะของคนทำงานครอบครัว จริงๆแล้วเนี่ยบูลลี่จะไม่เกิดเลยถ้าคนมีคำว่า empathy หรือความรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่น
ค่ะ
ซึ่งความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันคือกระบวนการขัดเกลาบางอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวทำอย่างนี้ไม่ได้นะย่านอนอยู่ลูกเดี๋ยวย่าตื่น หนูเดินเสียงดังแบบนี้ไม่ได้ เกรงใจคุณย่าบ้างไปนวดขาย่าหน่อยย่าไม่สบายเอานวดคือกระบวนการ empathy มันถูกใส่มาในระหว่างกระบวนการของการเป็นครอบครัวค่ะ แต่วันนี้เหมือนครอบครัวอาจจะ prioritize การให้ประเด็นน้ำหนักไปในเรื่องอื่น เนาะทำแต่งาน
ค่ะ
หาเงินอะไรเงี้ยค่ะ เวลาที่จะมาขัดเกลาอะไรมันก็โยนโทรศัพท์กันไปคนละเครื่องก็ไปดูกัน
ค่ะ
อันนี้คือครอบครัวปกติเนาะ เพราะฉะนั้นครอบครัวน้องๆที่พิการมันจึง double อะค่ะ เพราะว่าคนพิการเนี่ยคือคนเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันมีมุมมืดส่วนตัวของใครของมันมีอยู่แล้วมีทุกคนนะคะ
ค่ะ
มุมมืดของมนุษย์เนี่ยมันมีความรู้สึกลึกๆว่าเราทุกคนน่ะ มันแตกต่างไม่เหมือน แล้วก็เท่าไม่เท่า ดีกว่าเลวกว่า มนุษย์มี วิธีคิดของการตัดสินคนอื่นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าการขัดเกลาไม่ถูกจัดการมา ก็จะตัดสินคนอื่น ไม่ดีเลวสมควรต้องโดน สมควรต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น เพราะฉะนั้นกับคนที่แตกต่างโดยเฉพาะคนที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง มีลักษณะพิเศษ น่าแกล้งก็จะโดนมากกว่า
ค่ะ อาจารย์คะขอถามอีกนิดนึงค่ะว่าอย่างที่อาจารย์ได้ กล่าวไปก็คือเรื่องของการขัดเกลาหากว่าถ้ามันไม่สามารถจากที่บ้านได้มันย้ายบริบทมาสู่สถานศึกษาล่ะคะการขัดเกลาตรงนี้จะทำได้ยังไงบ้าง
จริงๆวันนี้มันย้ายมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> มันมาที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าถ้าน้องๆที่เป็นครูหรืออยู่ในสถานศึกษาจะรู้เลยว่าวันนี้เรื่องนี้มันหนักหนามากนะทุกรูปแบบมาประดังกันที่โรงเรียน แล้วก็พ่อแม่ก็คาดหวังว่า ลูกอ่านโยนไปที่โรงเรียน โรงเรียนจะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ก็นึกว่าเป็นสถานศึกษานี่ นะคะ แต่จริงๆหากเราย้อนกลับไปสมัยพี่สาวๆตอนนะสาวๆมันมีคำว่าบวรนะคะ บ้านวัดโรงเรียนนะ อ่ะคือบ้านมันก็ทำหน้าที่แบบบ้านนะ
ค่ะ
วัดเขาก็มีเรื่องบางอย่างของวัดนะแล้วโรงเรียนคือมันต้องสามขานะการจะขัดเกลามนุษย์คนหนึ่งให้งอกงามเนี่ยมันไม่สามารถโยนมาแบบว่า8ชั่วโมงกับครูแล้วห้องหนึ่ง30คนแล้วก็คาดหวังว่าครูกับเด็ก20-30คนครูจะทำทุกอย่างได้ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะคะค่ะอันนี้ไม่รู้ตอบน้องหรือเปล่า
ก็คือต้องทำงานกันเป็นเหมือน
หลายๆขาใช่
บริบทใหญ่ community อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยค่ะรูปแบบ ของการกลั่นแกล้งกันล่ะคะเอาจะเด็กทั่วไปหรือว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษก็ได้ค่ะที่ พบบ่อย ในสถานศึกษา อาจารย์มีข้อมูลหรือมีความเห็นอย่างไรบ้างในตรงนี้คะ
ก็มีทั้งวาจาแล้วก็กายก็คู่กันเป็นปกติเนาะ วาจาก็นั่นแหละอย่างที่เรารู้ด่าพ่อด่าแม่ล้อเลียนอะไรก็ว่ากันไปไอเป๋ไอค่อม อะไรก็เรียกกันไปก็แล้วแต่จะนิยาม
เหมือน
ตาม
เหมือนสมัยก่อนที่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
appearance ใช่ คล้ายๆอย่างนั้นเนาะแต่มันก็จะมีการปรับบริบทไปแต่คือโจทย์ก็คือแบบก็แกล้งอะทำให้เจ็บปวดนะจุดไหนที่ดูแล้วเป็น
ค่ะ ค่ะ
จุดบกพร่องของเขาก็เอามาเล่นพอเราล้อปั้งไปแล้วคนล้อเนี่ยภาษากายมันโกหกไม่ได้ภาษากาย สีหน้าไม่ดีแล้วโอ้ถูกจุดแล้วใช่แล้วเรียกว่าไอ้เตี้ยอย่างนี้คือมันใช่เลยก็จะถูกนิยามคำนี้แล้วก็ใช้อันนี้คือเรื่องของภาษากาย เรื่องของคำพูดนะคะส่วนการกลั่นแกล้งเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่บริบทผลักตีทุบ แล้วก็กระทบกระทืบอะไรก็มีทุกรูปแบบแล้วที่น่ากลัวก็คือการกลั่นแกล้งโดยเฉพาะเรื่องของไซเบอร์บูลลี่นี่ลงมาในกลุ่มเด็กประถมคืออายุน้อยลงเรื่อยๆแต่ก่อนบูลลี่ยังไซเบอร์บูลลี่นะคะยังเป็นคนโตแต่หลังๆนี่ลงมาระดับประถมปลายเรียบร้อยแล้วค่ะ
อาจารย์คะอย่างในฐานะของเด็กที่โดน บูลลี่เนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงบ้างทำไมบางคนถึงรู้สึกเจ็บปวดเด็กบางคนถึงไม่รู้สึกเจ็บปวดอายกตัวอย่างอย่างเช่นตัวหนูเงี้ยหนูจะโดนเรียกเตี้ยน้องเตี้ยมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่สำหรับหนูหนูจะรู้สึกว่าอุ้ยเพื่อนรัก <laughs> หรืออะไรเงี้ยแต่ทำไมในเด็กบางคนเขาถึงรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็เหมือนแบบ โอ้โหชอกช้ำเหลือเกินกับคำพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากนะคะอยากตอบมากเลยจริงๆแล้วทุกเรื่องราวมันอยู่ที่เครื่องรับเนาะ เครื่องรับสารเนาะ ใช่คำพูดเดียวกันทำไมทำร้ายคนคนหนึ่งไม่ได้แต่อีกคำพูดเดียวกันกลับทำให้อีกคนหนึ่งแบบจะเป็นจะตายได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณสมบัติข้างในใจ เนี่ยค่ะที่พี่พูดเสมอว่าบูลลี่เราอย่าไปมองว่ามันเป็นเพราะเทคโนโลยีเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องข้างในเลย
ค่ะ
มันถูกขัดถูกเกลาถูกทำให้แข็งแรงมาจากบ้านแค่ไหน เราพบว่าเด็กกลุ่มโลกสวยนะคะ โลกสวยคือชิลอะมาเหอะอะไรเงี้ย
ค่ะ
กลุ่มเนี้ยค่ะ น่าจะถูกบูลลี่ กลุ่มนี้ถูกบูลลี่ สมมุติถูกแบบระยะสั้น ระยะสั้นก็คือคนแกล้งมัน พอแกล้งไปแล้วโลกสวย มันก็แกล้งไม่สนุก มันก็เลิกแกล้ง ระยะยาวโลกสวยก็รอดอีก เพราะว่าจะพูดอะไรก็พูดเถอะ น้องเตี้ยก็เรียกไปเถอะ 5 ปี 10 ปีก็เรียกไป ไม่มีความหมาย ไม่ได้ให้ราคาอะไรเลย เพราะฉะนั้นกลุ่มโลกสวยก็จะรอด ก็จะรู้สึกสบายใจดี ไม่ได้มีอะไร อันนี้ไอการทำให้เด็กคนหนึ่งมันโลกสวยจากข้างในเนี่ย มันต้องถูกทำมา ไม่ได้เกิดมาทุกคนจะสวยได้ขนาดนั้น มันต้องถูกสอนมาว่า เฮ้ย หนูเรื่องนี้ช่างมันเถอะผ่านไป เรื่องนี้อย่าไปให้ราคามัน โอ้ ถ้ามีเรื่องนี้มา อ่ะแม่กอด ไม่เป็นไรลูก ปกติมาก เดี๋ยวหนูจะต้องเจอเรื่องคล้ายๆอย่างนี้อีกต่อไป นู่นนี่นั่น พอมันเป็น skill ที่ครอบครัว up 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 ขึ้นมาเรื่อยๆ เขาก็รอดค่ะ เพราะต่อไปบูลลี่หายไป แต่บูลลี่คงไม่หายอ่ะ มันคงต้องอยู่คู่โลกนี้ไปอีกนาน แต่ว่าเรื่องอื่นๆมันจะเข้ามาในชั่วชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งอีกหลายเรื่องมาก ถ้าเจ็บร้อนด้วยเรื่องแบบนี้ ต่อไปจะอยู่ยังไง นะคะ นั่นคือประเด็นที่ว่าเราต้องการการดูแลของผู้ใหญ่มากๆ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งโลกสวย เห็นทุกอย่างในเชิงบวกได้
ค่ะ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากทำให้รู้ถึงตัวเองด้วยนะคะว่าเป็นคนโลกสวยคนหนึ่งเหมือนกัน
ประมาณนึง
ค่ะอาจารย์แล้วจากข้อมูลที่อาจารย์ศึกษาเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนนะคะอย่างที่เราได้เกริ่นกันไปแล้วว่าพบว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยมักจะถูกเหมือนตกเป็นเหยื่อในการกลั่นแกล้งมากกว่าเด็กทั่วไปในฐานะของผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้ค่ะอาจารย์มีความคิดเห็นเนี่ยอย่างไรบ้างคะ
อันนี้ก็เหมือนกันทั่วๆโลกเลยนะคะ ก็คือเด็กกลุ่มพิเศษโดนมากกว่าเด็กปกติ อันนี้เป็น absolutely เลย เป็นความจริงจริงๆนะคะ ก็อย่างที่เราทุกคนเข้าใจกันว่ามนุษย์มีความต่าง แล้วก็มีความสูงกว่าต่ำกว่า มีความรู้สึกว่าสูงกว่าต่ำกว่า รู้สึกถึงความไม่เท่า รู้สึกถึงการต้องกดใครบางคนเพื่อให้ตัวเองโดดขึ้นมาดูดีขึ้นมาเนี่ย มันมีเหยื่อแล้วก็มีผู้ล่าเสมอค่ะ ฉะนั้น สำหรับผู้ล่าบางคน เหยื่อที่อ่อนแอ มันก็ผู้ล่าไม่ต้องใช้พละกำลังอะไรมาก ล่านิดหน่อย มันเหยื่อมันอ่อนแออยู่แล้ว ก็พร้อมจะทำให้ผู้ล่าโดดเด่นขึ้นมาเป็นหัวหน้าแก๊งได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนผู้ล่าอ่อนแอ เหยื่ออ่อนแอ ผู้ล่าก็ happy ที่จะเล่นกับเหยื่อลักษณะนั้น มันเหมือนเป็นธรรมชาติของมนุษย์ กลุ่มหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ได้รับข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิมลทิพย์ในด้านของงานวิจัยและก็ข้อมูลในเบื้องต้นไปแล้วนะคะสอบถามไปที่อาจารย์สุภวุฒิบ้างค่ะหัวหน้าศูนย์บริการสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาพิการวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลค่ะอาจารย์คะในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์และกันอยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยเหมือนแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังหน่อยจากประสบการณ์ของอาจารย์ที่ช่วยเหลือนักศึกษานักเรียนจากศูนย์ DSS เนี่ย จากประสบการณ์ของการทำงานเนี่ยการกลั่นแกล้งภายในโรงเรียนเนี่ยทั้งในฐานะของ ผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำเนี่ยเขามีมุมมองที่เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็ขอบคุณนะครับก็ในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์แล้วกันนะครับเพราะว่าทางเราไม่ได้ทำการวิจัยเหมือนอาจารย์ที่ไปเก็บข้อมูลคือจาก <coughs> ขอโทษครับคือจากที่เป็นของวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลนะครับเรามองในมุมนี้ว่ามันเป็นข้อดีของที่พุทธมณฑลเราจะมองไปอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยการบูลลี่ในวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะพบเห็นได้น้อยแต่อาจจะมีนะครับซึ่งณตรงนั้นครูอาจจะไม่ได้เข้าไปโดยตรงไม่ได้เห็นแต่การที่ถามว่าพบเห็นได้น้อยเนี่ยเนื่องจากว่าทุกๆครั้งนะครับเด็กหน้าการเข้าแถวหน้าเสาธงหรือการเรียนเนี่ยเราใช้เป็นการเรียนรวมคือ include กับเด็กปกติไปเลยเพราะฉะนั้นในการเรียนรวมครับมันจะกลายเป็นการสอนหรือว่าสั่งสมไปให้เขาเรื่อยๆแล้วการพูดหน้าเสาธงทุกๆครั้งเนี่ยครับมันทำให้เด็กเข้าใจกันมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งเด็กที่มาอยู่ที่พุทธมณฑลเนี่ยเป็นเด็กที่โตแล้วคือเป็นเด็กที่18 19 20เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาโตขึ้นเรามองว่าเด็กพิการกลุ่มนี้ก็มีความแข็งแรงในสังคมเนี่ยมากเพราะเขาผ่านโรงเรียนประถมมาแล้วและอย่างหนึ่งเนี่ยเด็กพิการเนี่ยน้อยมากที่รู้จักคำว่าบูลลี่เนื่องจากว่าอะไรครับคือก็อยากฝากอาจารย์ ให้เข้าไปช่วยทำงานเพื่อจะให้เราเห็นภาพเหมือนกันเนื่องจากว่าเด็กพิการเนี่ยจะอยู่ในโรงเรียนเฉพาะทางตั้งแต่อนุบาลจนจบม.6 เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเล่นเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกก็คือแกล้งกันซะส่วนใหญ่เล่นกันซะส่วนใหญ่แต่คำว่าบูลลี่เนี่ยมันเกินขอบเขตที่จะเข้าถึงว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นเขาไม่เคยอยู่กับคนปกติ เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็พยายามที่จะทำให้กรอบความแข็งแรงทางด้านจิตใจเนี่ยเขาแข็งแรงมากขึ้นพอมาอยู่ที่พุทธมณฑลด้วยสภาพสังคมตอนนี้เปิดรับเอาพูดง่ายๆเลยถ้าเทียบกับ10ปีก่อนกับตอนนี้เนี่ยคนพิการเนี่ยก้าวกระโดดไปทุกๆมิติของวงการแม้กระทั่งรัฐบาลการศึกษาภาคเอกชนหรือทุกหน่วยงานเนี่ยผลักดันให้คนพิการเนี่ยมีบทบาทมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็พยายามไม่ได้บูลลี่เขาอาจจะไม่ได้โดนสังคมบูลลี่แต่เขาอาจจะบูลลี่ตัวเอง อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้ละเขาไม่เทียบเท่ากับคนปกติแล้วเขายังด้อยกว่าอันเนี้ยเรามองว่าเด็กของเราเนี่ยไม่ได้ถูกบูลลี่จากเด็กปกติแต่เขารู้สึกกดดันกับตัวเองที่ต้องเรียนรวมกับคนปกติในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะผลักดันตัวเองเนี่ยทำยังไงหมายถึงว่าครูเนี่ยจะทำยังไงให้เขามีศักยภาพมากยิ่งขึ้นคอยให้กำลังใจคอยให้คำปรึกษาเขามากขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยการสื่อสารการบูลลี่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการสื่อสารถูกไหมครับถ้าเด็กบกพร่องทางการได้ยินเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วประโยคไม่ได้แล้วก็เลยไม่รู้คำบูลลี่แล้วคำเนี่ยมันมีการเกิดใหม่ทุกๆชั่วโมงทุกๆปีทุกๆวันเกิดขึ้นใหม่ตลอดอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเด็กพิการทางการได้ยินเนี่ยก็ไม่รู้ละจากคำนั้นเด็กที่บกพร่องทางด้านสติปัญญา ก็แค่รู้สึก sensitive กับคำหนึ่งที่เรียกว่าเด็กปัญญาอ่อนเด็กปัญญาเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึก sensitive ในคำพูดอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าตอนนี้สังคมเนี่ยเริ่มให้โอกาสมากยิ่งขึ้นมีการเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นในกระบวนที่พบการกลั่นแกล้งอะไรเนี่ยเรายังไม่เคยพบเจอด้วยประสบการณ์ตรงนะครับส่วนมากจะเป็นแค่เด็กๆมาบอกว่าเขาทำไม่ได้จะทำยังไงดีเพราะฉะนั้นวิธีแก้เลยคือเราต้องไปทำการบ้าน ข้างหลังเขาคือไปคอยให้กำลังใจแล้วก็ให้คำปรึกษาว่าควรจะทำยังไงได้บ้างอย่างเงี้ยครับ
ขอบ